เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สกีของผม เนี่ยนะฮะรูปแบบจะเป็นแบบนี้ครับ เวลารถเรายางระเบิดนะฮะส่วนมากรถเรายางระเบิดตรงนี้จะลงก่อนครับช่วงด้านนี้จะลงก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องทำแผ่นเหล็กกันไว้เพื่อไม่ให้ ตัวฐานแป้นสาแหลกมันขาดนะฮะเพราะว่าถ้าตัวนี้มันถูกับถนนเนี่ยมันทำให้สาแหลกขาดได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำสกีกันไว้ครับเมื่อเวลารถยางระเบิดส่วนมากช่วงแนวนี้จะลงก่อนนะฮะข้างหลังก็จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ส่วนมากตรงนี้จะยุบลงไปแล้วก็ถูกับถนนถ้าเกิดเราไม่ทำสกีไว้นะครับ ฝาสแลกเรากับน็อตเราก็จะขาดได้ ถ้าเรากันไว้ ตัวนี้ก็จะโดนกับถนนก่อนนะฮะฝาตัวนี้จะสึกหมดรถเราก็หยุดแล้วครับ ตัวนี้ใช้เหล็กประมาณห้าหุนนะฮะ ก็ออกเอาแบบ แค่ง่ายๆทำแบบสไตล์สไตล์แบบง่ายๆนะฮะ แบบนี้ครับสองข้างเลย นะฮะเห็นไหมฮะ กันไว้ด้านหน้า แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ นะฮะส่วนมากมันจะลงด้านหน้าก่อนด้านหลังนี่จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ทำกันไว้นิดนึง เพราะถ้าเกิดว่ารถเรายางระเบิดแล้วไอ้แป้นแหนบ แป้นสแลกตัวนี้ขาดขึ้นมาน็อตเราก็ขาดด้วยครับถ้าสแลกเราขาดมางานเข้าครับล้อจะถอยหลัง เพราะฉะนั้นอันตรายเราต้องทำกันไว้นะครับรถบรรทุกอย่างพวกเราควรที่จะต้องมีไว้ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับนี่แหละครับสกีผม รักนะจุ๊บจุ๊บ